สรุป 5 ฟีเจอร์เซอร์ไพรส์ที่อาจได้เห็นใน iPhone 13 ปีหน้า Apple สั่ง Foxconn ย้ายการผลิต MacBook iPad จากจีนมาเวียดนาม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า สรุป 5 ฟีเจอร์เซอร์ไพรส์ที่อาจได้เห็นใน iPhone 13 ปีหน้า หลังจากเมื่อคลิปที่แล้วบอกมีข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone 13 Pro Max ไม่มีพอร์ต วันนี้อัปเดตให้ติดตามกันอีกสักข่าวหนึ่งกันละกันนะครับ เกี่ยวกับ iPhone 13 กับสรุป 5 ฟีเจอร์เซอร์ไพรส์ที่อาจได้เห็นใน iPhone 13 ปีหน้า ปีนี้ Apple เปิดตัว iPhone 12 และดูเหมือนว่าจะได้รับความน่าสนใจเป็นอย่างมาก และในปีหน้า iPhone 13 เริ่มมีข่าวลือออกมาว่าอัปเกรดสเปคและฟีเจอร์ใหม่หลายอย่าง ไปดูกันว่าจะได้เห็นอะไรกันบ้างในรุ่นใหม่ปี 2021 1. iPhone 13 มี 4 รุ่น เช่นเดียวกับ iPhone 12 สำหรับ iPhone 13 จะมีทั้งหมด 4 รุ่น ทางด้านนักวิเคราะห์ชื่อดังหมิงฉือกวะได้ออกมาให้ความเห็นว่าในปีหน้าจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงด้านดีไซน์และขนาดหน้าจอ iPhone 13 mini หน้าจอ 5.4 นิ้ว OLED iPhone 13 หน้าจอ 6.1 นิ้ว OLED iPhone 13 Pro หน้าจอ 6.1 นิ้ว OLED iPhone 13 Pro Max หน้าจอ 6.7 นิ้ว OLED 2. iPhone 13 หน้าจอ ProMotion 120Hz มีข่าวลือกันมานานว่า iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max จะมีหน้าจอ ProMotion และก็ผิดพลาด ตามข้อมูลล่าสุดจึงมีความเป็นไปได้ว่าในปีหน้า iPhone 13 Pro ขึ้นไปจะมาพร้อมกับฟีเจอร์นี้เพื่ออัปเกรดสถานการณ์ใหม่ด้านหน้าจอที่รองรับ refresh rate 120 Hz 3. iPhone 13 สแกนนิ้วมือบนหน้าจอ ยังคงมีความเชื่อว่า iPhone 13 จะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือไว้ใต้กระจกหน้าจอ แต่บางแหล่งข่าวก็เชื่อว่า Touch ID มีความเป็นไปได้ว่าจะรวมอยู่ที่ปุ่มด้านข้างมากกว่า 4. iPhone 13 รอยบากเล็กลง ในรุ่น iPhone 12 เราได้เห็นรอยบากมีขนาดความยาวสั้นลงจากด้านซ้ายไปด้านขวา แต่ใน iPhone 13 จะมีความยาวที่ยื่นลงมาจากขอบด้านบนที่สั้นลงกว่าเดิม ทำให้พื้นที่หน้าจอแสดงผลมีมากกว่าเดิมเล็กน้อย 5. iPhone 13 กล้อง Ultra Wide ดีขึ้น หมิงฉีกัวให้ความเห็นว่า iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max มีเลนส์ Ultra Wide ที่มีเซ็นเซอร์ใหญ่กว่าเดิมมาก ทำให้ถ่ายภาพและเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีระบบ auto focus อีกด้วย สำหรับกำหนดการเปิดตัว iPhone 13 คาดว่าเร็วสุดจะมีขึ้นในเดือนกันยายนปีหน้า หรืออาจจะเปิดตัวในเดือนตุลาคม แต่อย่างไรก็ตาม ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะเห็นจริงหรือไม่ คงต้องรอลุ้นและติดตามกันไปพร้อมๆกันครับ ที่มา World Today News Apple สั่ง Foxconn ย้ายการผลิต MacBook iPad จากจีนมาเวียดนาม รอยเตอร์รายงานอ้างอิงวงในว่า Apple ได้สั่งให้ Foxconn ย้ายกระบวนการผลิต iPad และ MacBook จากจีนมาเวียดนามแทน เพื่อลดผลกระทบจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน รอยเตอร์บอกว่าขณะนี้ Foxconn กำลังสร้างโรงงานสำหรับประกอบ iPad และ MacBook ให้ Apple ในจังหวัดบักซาง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ และพร้อมเดินสายการผลิตในช่วงครึ่งแรกของปีหน้า อย่างไรก็ตามรายการผลิตนี้ยังคงมีส่วนหนึ่งอยู่ในจีน ขณะที่ Foxconn กำลังย้ายโรงงานออกจากจีน และสร้างใหม่ในหลายประเทศ เพื่อลดผลกระทบจากสงครามการค้าเช่นกัน ซึ่งนอกจากเวียดนามแล้ว ก็มีอินเดียและเม็กซิโก ที่มารอยเตอร์ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วย ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ